สวัสดีครับ ใบบุญอิ่มใจ วันนี้ พามา เที่ยวชมที่วัดวารินบุญญาวาส อยู่ติดกับน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในดูนะครับ มีอะไรมั่งครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ ซุ้มประตูวัดนะครับ ภายในก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นดีครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ภายในวัดก็จะมีรูปปั้นนะครับ ก็อยู่ตาม ภายในวัดนะครับ ร่มรื่นมากครับ เป็นวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ จะมีรูปปั้นควายสิงโตเสือนะแล้วก็มี แรดนะครับ ที่โน่นก็จะมีรูปปั้นนาง พันธุรัตน์นะครับ แล้วก็พระอภัยมณีนางเงือก ตรงนี้ก็มีชี เปลือยนะครับ ถือไม้เท้าแล้วก็มี มังกรพระ อะไรนะสุสาคร ใช่ครับ เป็นนิทานนะครับ ที่ ทุกคนต้องเคยเล่าเรียนมานะครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ จะได้ยินเสียงนกร้องอยู่ภายในนะครับ ไปเดิน ดูภายในนะครับ ครับก็จะมีองค์พระ อยู่รอบเนี่ยครับ อันนี้เขานะครับ เราชมดูบรรยากาศรอบนอกข้างนอกก็จะมี องค์พระพุทธรูปนะครับ ขององค์พระ ที่เขา ปั้นไว้รอบๆเนี่ย ตั้งประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เดินชมดูบรรยากาศภายในครับ ก็จะมี รูปปั้น พระนะครับ อยู่ภายใน เนี่ยลักษณะคล้ายโบสถ์นะครับแต่มี องค์พระที่ติดอยู่บน ผนังข้างบนนะครับ เยอะแยะเลยครับเป็นที่ทองนู่นนะครับยาวไปถึงโน้นเลยครับ นะครับ ก็จะ สร้างแล้วปั้นเป็นรูปองค์พระต่างๆจะติดอยู่บน ข้าง เป็นน่าจะเป็นโบสถ์ก็ไม่ใช่หรือเป็นอะไรนะครับ เป็นโบสถ์ครับน่าจะใช่โบสถ์นะครับ เนี่ยครับ ครับ ภายในจะมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับดูร่มรื่นมากดูต้นไม้แต่ละต้นนะครับสูง ต้นไม้หลายสายพันธุ์ครับ สูงมากเลย เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ นี่ก็จะ เป็นองค์พระนเรศวรนะครับ อยู่ภายในวัดนี้นะครับ นี่ก็ภายในนี่ก็เป็นโบสถ์อีกที่หนึ่งนะครับ โบสถ์ ออกจะสีชมพูหน่อย นะครับภายใน จะมีเสียงนกร้องอยู่ภายในนะ ร่มเย็นมากครับ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนภายใน องค์พระพุทธโสธรนะครับ องค์ใหญ่มากเลยครับ อยู่ภายในเนี่ยวัดแห่งนี้นะครับ ล้อมรอบด้วยป่าต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เราจะเดินไปชม องค์พระสวยงามมากเลยครับ องค์ใหญ่มากสูงด้วยนะครับ หลายเมตรครับ ครับ เดี๋ยวมากราบไหว้หลวงพ่อพุทธจารย์โตและหลวงพ่อ โสธรกันนะครับ จะมีองค์พระพุทธรูป ที่อยู่ หน้าองค์พระพุทธโสธรนะครับ อยู่ ข้างหน้าฐานเลยครับ นี่เป็นพญาชัยยะนาคราชนะครับ อยู่ฝั่ง ขวาฝั่งซ้ายก็คือพญาสมนาคราชนะครับ ไม่ใกล้ เข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ่ายให้เห็นเจดีย์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ใบบุญอิ่มใจ ฝากกดติดตามกดไลค์ ช่องใบบุญด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ร้อนมาก